Just gotta say. I don't wanna waste no time. Even if forever's tonight, just lay with me.
สบายดีสวัสดีพี่น้องทุกคน วันนี้เราก็สิมาดำปลา มาหาใส่มองเนาะ กินข้าวปลามื้อนี้ โอ้ปลาหลายขนาดนี้ จักสิเห็นบ่เห็นเนาะน้ำขุ่นขนาดมื้อนี้ หากมาดำเทื่อแรก พุ่นทีมงานอยู่พุ่นทีมงาน นี่คือหน้ากากเนาะ ดำปลา
บ่คักปานใดเนาะเพิ่นว่า
อาวุธลับอาวุธลับ
น้ำข้น
ยิงปลาเลย
ประดิษฐ์เอง
ไปลงระเบิดไป
ลงมา นี่เนาะของแท้แกะกล้องตัวนี้
คนซีเลย
ลงย่อผ่านนั่น
ท่านผู้ชม
มามามา
ค่อยๆเด้อ
ลงไปแล้วสิเห็นหรือเปล่า
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอ่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเนาะ
เฮ็ด
ผ่านเป่าเก่งฝ่ามาแล้วตัวนึง ใส่วะ
เออเจียละ
นะพี่น้อง ปลา ตัวใหญ่ก็ได้
อาวุธ
ลองกันเบิ่ง
เดี๋ยว
มันถึงกันสิ
ขุดเด้
เป่า เป่าเก็บหอยไหม
ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนผ่านลงไปแล้วเนาะ ผ่านฮาลีลงไปย้องแล้วบัดนี้ จะดำมาได้สองตัวเนาะ บ่ได้ถ่าย ปลาขาว โอเค มันบ่อยากเห็นนะพี่น้อง น้ำมันมืด น้ำขุ่น น้ำมันขุ่นดำบ่เห็น ปลาขี้โคลงเนาะ ขี้โคลง โอ้ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่ ถือว่าโอเค เละ เอามองนะใส่ มันขุ่นเลยทางนั้น นักดำของแท้นี่
กูออกไปให้มึงเลยนะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ตัวใหม่ ตัวใหม่
มือยิงของแท้นี่
มีเกิดไล่ มีเกิดไล่ กลางหัวนอนเลย
ไปมองนำ ยิงนำ
เรียบร้อย ปลาดุก
คือปลาดุกเนาะพี่น้อง แต่มันเน่าแล้วเนาะ โอ้โห มองไปนะ มาลงไว้ละโบ มาเอาเลย
เอา
โอ้ ปลาเต็มเลย มีแต่ปลาเน่า
เอา ตัวหนึ่งอยู่นั่น ปลาหอย
มาเบิ่งปลานะ นี่ใส่ โอ้ ลง
ลิ
ไว้แล้วมาเอา
ได้แล้ววะเฮ้ย
โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง
ใส่กวนเล่าวะ มุดเอายังได้ก่อน
ได้ปิ้งอยู่มื้อนี้
วัดป่าเรียก
ตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ดี เอาเก็บไป แล้วมาอีกแล้ว
อ่ะ ยิงตอนมันแล่นเลยอ่ะ เห็นหลายที่หอกแล่นอยู่ยิงบ่ทัน
นี่ครับ เรื่อยๆเพิ่นว่า มีแต่ปลาน้อย
เห็นนักยิงบ่ทันจะเชื่อเถอะ
เป็นมืออาชีพเนาะ มืออาชีพของปลอมมัน มาอีกแล้วพี่น้อง มาน
อ๋อ
เลิกขนาดไหนนะ
ก็ไม่เรื่อยๆเด้อ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใส่ถุงสูถุงสู ยิกหัวเนี่ยใส่หัวสู
มันมีถงใส่เนาะใส่ลูกโชคพานอลีกัน
ตาเบิดถุงสู
ดำไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง กำลังไล่ยิงอยู่ตัวนี้ โอ้ทาง มาอีกแล้ว
อีกตัวอีกตัว
ยอดยอด
ไปขี้คม ตัวเนาะ
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆพี่น้อง มาเลี้ยว จานเนาะน่าสิไปนี่ ปะก่อน จับไอ้นั่น ดำไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ
เป็นเงินเหมือนกันนะ
โอ้ใส่อีกแล้ว
โอ้ตัวน้อยเด้อตัวนี้เด้อ
มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใดตัวนี้ ตัวน้อย ยิกหัวเลยตัวนี้
มันบ่มีน้ำใหญ่เด้อ
เป็น ซาเป็นวังน้อย ปลาใหญ่บ่มีนะมีแต่ปลาน้อย มาลุ้นนำกันนะพี่น้อง เห็นปลาใหญ่ ผ่านว่าเห็นปลาใหญ่เนาะ แต่สิได้บ่ได้น้ำมันจะขุ่นแน่
หอยก็บ่เป็นตะกินก็เป็นแน่
มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันพี่น้อง
อีกตัวอีกตัว
มาแล้วพี่น้อง บ่ได้ซะเนาะปลาใหญ่ได้ปลาน้อยก่อน
ไปย้ายลอยไว้เลย
น้ำมันอยากขุ่นมันอยากยิงยากแน่จักหน่อย เอาผ่านใส่มอง <laughs> หน่วยซิลตัวนี้ หน่วยซิลนั่นนะของปลอมนั่น <laughs> ของปลอมมาบ่ได้จักตัวของแท้อยู่พี่เนาะ ลุ้นนำกันพี่น้อง ได้บ่ได้
โนโดนี่บัก
ตอนนี้ก็ได้ปลาพอ กินแล้วตอนนี้ ผ่านปอม <laughs> ยันเลยไม่รู้ ได้ปลาพอปิ้งแล้วสิไปปิ้งปลากินได้บาดนี้ได้
เดี๋ยวเช้าไปดังไฟได้ไหม
เอาไปคั่ววันนี้
โอ้โหไปย่างหนึ่ง
ในตอนแรกก็อาบอีกเลย
โอ้ย
พี่น้อง
มอง
หลาย หลายเติบ สองสามปิ้ง
ซ้ำนี่ก็พอกินแล้ววันนี้
บ่ต้องเอาหลายแล้วสิเบิด <laughs> ตอนนี้เราก็ดังไฟติดแล้วนะ สิมาปิ้งปลากินได้บัดนี้ได้ ประมาณสองสามปิ้ง สองปิ้งนี่แหละ ระหว่างปิ้งปลาเนาะ ผ่านปอบหัวเพิ่นไปยิงปลาใส่มาเพิ่นมาเกมือเพิ่นว่า โอ้ปลาคอตัวนี้ ปิ้งปลาเฮาเนาะพี่น้องได้สองปิ้ง
บอกไปกินเฮือนแล้วมื้อนี้ก็คือ
หลายก็ได้ป่ารุ่นนำกองขี้หินนะตัวนี้ก็นี่
กินข้าวปลามานี่
อยู่ไส
ยิงบุทันรุ่นนี้นะ
อยู่ไส
กองขี้หินใหญ่ขนาด
ตัวนั้นฮะ
เออมีแต่รุ่นนี้รุ่นนี้
มันขนาดเลยป่า
ตอนนี้เราก็ปิ้งปลาสุกแล้วเนาะ
เอานี่ไปเนอะ
สิได้ทำการกินได้บัดนี้ได้ เบิ่งเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด มันขนาดเลย
มันมัน
ป่าในมันเลย
มีไข่พร้อมนะ แม่ไข่
โอ้มัน
คัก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 เอากิน
ครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่
เดี๋ยวเรา
กินปลาขี้โคมต้องกินขี้มันเด้อ
มาพี่น้องกินน้ำกัน มันคักมันคัก กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง นั่งพักผ่อนแล้วสิได้กลับบ้านกลับซองแล้วบาดนี้ กินข้าวปลามื้อนี้
เอาปลาใหญ่พุ่นเด้อจังมาเอาอีกบัดนี้เป่าเจ้าเนี่ยเมื่อกี้รถทั้งคู่น่ะมันคือกันได้เขา
สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะวันนี้นะ
แม่นอยู่เจ้าขี่ไว้ขี่ลอยน่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
เจ้าสิมาลอยกับผู้นี่บ่ได้นะบัดนี้ เจ้าเพิ่งดู
บ๊ายบายเนาะผ่าน
ได้ไปด่าห้วยเพิ่นดูจนไปเห็นคนเพิ่นน่ะบัดนี้